เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นฆาตกรใหม่ที่มีชื่อว่านิลกาฬนะครับ ซึ่งนิลกาฬเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่านะคุณผู้ชมแบบกลายพันธุ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ status นะครับ แล้วก็ความสามารถของนิลกาฬกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของ status เนี่ยความแข็งแรงจะอยู่ที่ 2 ขีดนะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ 2 ขีด แล้วก็ซ่อนเร้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ขีดนะครับสำหรับทักษะเรียกใช้เนี่ยทักษะนี้มีชื่อว่ากรงเล็บอสูรกายนะครับ เมื่อเรากดใช้ทักษะนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถพุ่งไปโจมตีเซอร์ได้นะครับในระยะ 8 เมตร พร้อมกับทำความเสียหาย 36 หน่วยนะครับ แล้วก็ skill นี้เนี่ยยังสามารถ react กับฉากได้นะ อย่างเช่นการที่เราเนี่ยพุ่งไปโจมตีตู้เนี่ยก็จะทำให้ตู้เนี่ยแตกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสามารถนี้เนี่ยเมื่อใช้คู่กับโหมดไล่ล่านะครับ หรือว่าการกด shift นั่นเอง จะทำให้ระยะการพุ่งเนี่ยเพิ่มเป็น 10 เมตรนะครับ แล้วก็ทักษะติดตัวเฉพาะนะครับ มีชื่อว่าสัมผัสหมาป่านะครับ สำหรับทักษะนี้เนี่ยเวลาที่ผู้รอดชีวิตเนี่ยเขา react นะครับหรือว่าตอบโต้กับสิ่งของภายในฉาก เขาจะทิ้งกลิ่นไว้นะครับเป็นเวลา 20 วินาที แล้วเมื่อนิลกาฬเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปสูดกลิ่นนะครับหรือว่าไปดมกลิ่นนะก็จะทำให้เห็นตำแหน่งล่าสุดของผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ย3ครั้งนะครับ เอาละครับสำหรับโมเดลการออกแบบนะครับผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยออกแบบมาได้เท่มากๆเลยนะ แต่เวลาลองเอาไปเล่นจริงเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบังเซอร์นะ เวลาเซอร์เขา72นะครับหรือว่า ม้วนตัวเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเซอร์แล้วนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าตัวละครนี้บังเลยนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยออกแบบนะครับเรื่องของความเท่เนี่ยเท่ 100%แน่นอนนะครับ แล้วก็ความน่ากลัวนี่ก็แบบ ได้อยู่นะ แบบมือใหญ่ๆ แบบนี้กรงเล็บโหดๆแบบนี้ ตบทีนี่มีหัวหมุนแน่นอนนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่าพอไปเล่นจริงแล้วเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ไปกันเลย let's go มาครับคุณผู้ชม นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เล่นเนี่ยคิดถึงเหมือนกันนะสำหรับ Home Sweet Home วันนี้ก็มากับ killer ตัวใหม่นะครับ น้องนิลกาฬ โอเค ตื่นเต้นมากๆเลยนะคุณผู้ชม ผมนี่แบบกดซื้อ skin มาเลยนะครับ เป็น skin แบบ อันร้อนแรงนะครับ เป็นแบบเปลวไฟสีทองนะฮะ โอเค พังประตูก่อน ตรงนี้ เอ๋ย โอ้โห ฉากแบบ เสียงนี่คือแบบดุดัน โอเค มาดูกันว่าเราจะเจอใครก่อน หายไปไหนสิ อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยตึงหรือเปล่านะ คือก่อนที่ผมแบบ ก่อนที่จะไปเล่นเดทเนี่ย รู้สึกว่าตึงมากๆนะฮะ เกมไหนก็ตึงทุกเกม อ้าว เจอก่อนนะครับหนึ่งคนพี่ติม วิ่งไปไหนแล้วอะ เฮ้ยมันมีรอยด้วยนะครับคุณผู้ชมเราแบบสูดกลิ่นได้นี่ไงเห็นเป็นรอยเท้าเลยนะ อะไรเพื่อนอะไร อะไรโอ้โหฟันไม่โดน เฮ้ยผมจะลอง react กับตู้ดูโอเค react ตู้ได้นะครับ สวยอยู่ ออกมานี่เพื่อน หนึ่งแผลก่อนเลยพี่ติมนะ รูพังไปเลย รูนี้ด้วย รูนี้ด้วย พอไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นนี่มันก็รู้สึกแม่งๆเหมือนกันนะครับ โอเค เขาหายไปไหนแล้วอะ ผมหอนก่อนนี่ไงเจอหนึ่งคน บากเข้าไปเพื่อน พี่ติมเหมือนกัน ยังไง ข่วนเข้าไปโอ้โหไม่โดนนะรถมันแรงเกิน วิ่งตาม สูดกลิ่น เอาละผมเริ่มควบแล้วคุณผู้ชมควบจ้ำ ยังไงควบจ้ำ ตามอยู่ โอเคควบแบบ 300% ควบแบบ 300% พุ่งไปแล้วก็ฟาดเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ ตัวมันค่อนข้างใหญ่นะไอตัวนิลกาฬเนี่ย โอเค เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ คือแบบบังเซอร์มิดเลยอ่ะผมบอกเลย เอาเจอใคร เจอใคร เจอใครไม่รู้ฟันไว้ก่อนเลยนะ เอา อยู่นี่อยู่นี่เอาของมาเอาของมาปากเอาของมาปากไม่ได้พี่ไม่ให้ปากไม่ต้องปากโอเค รอนะผมพุ่งใส่นะผมบอกให้ผมพุ่งใส่นะบอกให้ เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะเดี๋ยว <laughs> ตัวมันบังแบบมองไม่เห็นเลยนะ ลองตามยูริดูนะเฮ้ยหอน สวัสดีควบแบบ 300% ควบแบบ 300% เจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อโอ้โหฟันไม่โดน เอ้ย หลอกตู้ หนึ่งทีเมล่านิพาฮะยังไง อย่านะพุ่งนะพุ่งนะ พุ่งนะจะบอกให้ อยู่ในตู้ปะ เอ้ย วิ่งออกมานี่แล้วนะครับ โอเคเราดักหน้านะคุณผู้ชม ดักหน้าดูนี่ยังไงล่ะ หอน มาควบแบบจะมาเอา 300% พร้อมกับพุ่งไปแล้วก็ว่าวไปหนึ่งที ไปไหนที่พาเฮ้ย อันนี้เจอเหยื่อเจอเหยื่อ เอ้ยโอ้ไม่โดนน้องอุตส่าห์ออกมาเอ้ยเรียบร้อยเอ้ยเหยียบอกไป แล้วก็ขวดหน้าทันทีโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายสำหรับหมาป่าตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนไลแคนมนุษย์หมาป่า พุ่งไปครับโอ้โหแฟดไปแฟดไปแฟดไปที มันบังตัวเซอร์นะ เอ้ย มานี่แล้วนะครับ พังไปเลยเล่นดีนักตรงนี้ รอหอนครับรอหอน แต่รอแฟดแน่เลยวะ โดดลงด้านล่างนะครับหอนดิรออะไรแล้วก็ควบแบบ 300% พร้อมกับ พุ่งไปโอ้โหไม่โดนได้ยังไงเอ้ย ขอทีนึง ตัวนี้นี่ถ้าแบบ72ดีๆนี่คือหลงเลยนะหมายถึง killer อะหลง <laughs> คือหาตัวเซอร์ไม่เจอ แฟด อะไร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 เหรอจ๊ะอะไรเหรอจ๊ะโดดลงไปยังไม่ตายนะ ยังไม่ตาย ผมว่าอยู่ในห้องนี้ อะไรอะไร โดนนะโดนนะโดนนะเอ้ยไม่โดน อ้าวมานาหมดมานาหมดเรียบร้อยดิ ขวดหน้าไปครับ เออหือกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก น้องนินบอกก็พ่นไปเลย <laughs> โอเคนะครับ ไปคุณผู้ชมผมว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องมีนี่ไง เด็ก ยังไงฮะยังไงพี่ไม่ปานีนะบอกเลย พี่แบบไม่ปานีมากๆเฮ้ยแล้วหายไปไหนแล้ววะ ออกมานี่เลยนะครับ เดี๋ยวรอหอนนะโดนแน่นิพาผมบอกเลย มา7 6 5โอ้ครูดาวไวๆกว่านี้ไหมเอ้ารอเหรอรอเหรอ <laughs> เรียบร้อยรอแปะยันเนี่ย โดนไปก่อนโดนไปก่อน โอเลนะครับ ยันว่ะโอเค เคลียร์ไปก่อนนะครับ ลายต่อไปที่เราต้องเล่นเนี่ยก็คือ ยูรินะฮะ คุณผู้ชม มาดูกันว่าเขาอยู่ไหนหอนครับ วิ่งแบบ 300% จ้ำอ้าวไปเลยนะ4ตีน โอเค ด้านบนเนี่ยมันมีคนนะครับ ผมเห็นอยู่ ผมรอพุ่งแล้ว เฮ้ยหายไปไหนอ๋อออกไปนี่แล้ว ดมกลิ่นดมกลิ่น อ้าวแล้วผมเผลอคลิกขวาไปนะเมื่อกี้ <laughs> อะไรอะไรโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้โดนนะโดนนะโดนนะ โอเคพี่ติมก็กำลังจะตายนะครับ ผมวิ่งตามรอยเท้าไปก่อนนะ ตรงนี้ไม่มีคนสวดเหรอ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับยูริได้ยาแล้วนะ ถ้าเราฆ่าพี่ติมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวต้องไปฆ่ายูริต่อเลย มีคนอยู่ในนี้ หลอกไงเฮ้ย เฮ้ย รอพุ่งรอพุ่งรอพุ่ง หอนครับหอนคนนี้มีซูเปอร์ฮีโร่ ไปไหน มานี่เลย มานี่เลยฮะ คนนี้เขาชอบวนตัวนะ72 72 72โอเค อย่านะพุ่งใส่นะพุ่งใส่นะพุ่งใส่นะ พุ่งใส่ <laughs> เฮ้ยหายไปเลยวะโอเคผมเริ่มวิ่งตามแบบสี่ขาวิ่งตามแบบสี่ขา มาสี่ขาก็มา ก็มา ก็มาอุ้ยหอน หอนแล้วตามคุณผู้ชม วิ่งตามแบบ 300% ข่วนไปก่อนไม่โดน ไปไหนไปไหนมานี่ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ตามหาตัวยูรินะครับก่อนที่เขาจะได้ยานะคุณผู้ชม เราเจอหนึ่งคน สูตรกินสูตรกิน อยู่ไหนสิโอเค หอน อ้าวน้องยูริ รอพุ่งเลย พี่นี่รอพุ่งใส่เลยนะ คนจริงต้องพุ่งใส่เอ้าโอ้โห โอ้โห วนตัวเหรอฮะวนตัวเหรอ72 73 74แห่เข้าไปนะกินปากไม่ใช่เรื่องตลกบอกเลย คนต่อไปนี่ตามรอยเท้าไปเลยนะครับพี่ติมของเรานั่นเอง ไปคุณผู้ชม รอหอนรอหอน เฮ้ยรอยเท้าหายไปแล้วว่ะ ผมพังรูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ด้วย หอนดีครับ มีคนอยู่ตรงนี้ พุ่งเรียบร้อยหนึ่งที มียันสวย สวยไปเลยสวยไปเลยนะเพื่อน ฟันไปก่อนนะฟันไปก่อนฟันไปก่อนยังไงก่อน เอาไปยันไปยัน เอ้ยโดนนะพุ่งใส่พุ่งใส่นะพุ่งใส่นะบอกไว้ก่อน อ้าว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 ไม่เอาคนนี้ไม่เอา ผมไม่เอา เฮ้ยโอ้โหติดเฉย เอ้ยติดฉาก พุ่งติดฉากนะครับ โอเคพังรูตรงนี้ ผมต้องเอาอีกคนนึงให้ตายให้ได้นะครับ ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนนะ นี่หรือเปล่า เคลียร์ตู้นะครับในตู้เนี่ยไม่น่าจะมีนะ เอาปิดประตูงี้เดี๋ยวได้ประตูฟรีนะ โอเค เฮ้ยต้องไม่ให้เขาขัดอันนี้เราอะ ถ้าเขาขัดเราเนี่ยโอ้โห skill หอนเนี่ยหอนใช้ไม่ได้เลยนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตีไม่ฆ่าเราจะหาอีกคนนึง โอเคผมดูดรอ ดูด โอเค <laughs> จุกไว้ก่อน รอหอนรอหอนนะเดี๋ยวรอหอน หอน นี่เจอตัวแล้ว พุ่งเลย บ้าเขาให้โอ้โหเต็มหลังบอกเลยนะเต็มหลังนะจังหวะนี้ หลังแทบแตก อย่ามีคนวิ่งตามผมอยู่ มีคนวิ่งตามผมอยู่ ผมจะตามพี่ติมนะครับ เขาน่าจะไปรอลงลิฟต์นะผมว่า ในตู้มีปะ ลองดูลองดู หอน ไปนู่นเลยนะครับ มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน วิ่งตามแบบ 300% อ่ะเอาดิ คั่วแบบจ้ำอ้าว คั่วแบบจ้ำอ้าว เฮ้ย ยังไง พุ่งไปเลยโอ้โหนิดเดียวนะนิดเดียวนะ น่าจะขึ้นไปด้านบน อยู่ฝั่งนี้ โดดลงด้านล่างนะครับโหได้ยินเสียงเลย รอหอนต่อนะ <laughs> จุกตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่านิลกาฬเนี่ยเก็บเรียบ บ้าเข้าไปโอ้โหไม่โดนว่ะ ไปก่อน อะไรใช้ยาแล้วเหรอ มียาด้วยเหรอ เดี๋ยวทางตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคมาเพื่อน เข้ารูตรงนี้โดนเฮ้ยไปโอ้โหไม่ถึงวะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเปิด เฮ้ยเอ้ยดีเดียวเรียบร้อยอีกคนนึงโดนแน่นะครับ ข่วนไปก่อนเอ้ย แห่ไปที ปล่อยแห่ไปทีอยู่ไหน อีกคนนึงผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไง ข่วนครับข่วนครับโอ้โหขวดน้ำล้ม หอน มาวิ่งแบบ 300% เอาดิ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  โดนหลอกไปนะ หลอกตู้ไป ผมว่าโดดลง เอ้ยโอ้โหนี่เดียวเอ้ยเรียบร้อย <laughs> ข่วนไปเลยนะครับ แห่ไปที โอ้โหคือแบบ อย่างเท่คุณผู้ชม เป็น skin ไฟด้วยนะครับแบบร้อนแรงเลยนะ หมาป่าแบบบรรลัยกันเอ้ย <laughs> ถูกแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย